วันนี้ก็เป็นวันมหามงคล แก่พี่น้องชาวอุดรเรามากทีเดียว โดยคุณกระหม่อมฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ ท่านเสด็จมา โปรด เยี่ยมพี่น้องชาวอุดรเรา แล้วเข้ามาฟังอรรถฟังธรรม สำนักวัดป่าบ้านตาด มันก็เป็นที่มงคลอย่างมากทีเดียว การที่จะได้ยินได้ฟังอรรถธรรม ตามบาลีท่านว่าไว้กิจฉัง สัทธรรมสวนัง การจะได้ยินได้ฟังอรรถธรรมนี้ยากนักยากหนา เนี่ย แต่ทุกวันนี้ธรรมก็เฟ้อ มนุษย์ก็เฟ้อ ต่างอันต่างเฟ้อธรรมนั้นท่านเลิศเลอมาตั้งเดิม แต่มาคู่เข้ากับมนุษย์ที่เฟ้อเฟ้อดีธรรมก็เลยกลายเป็นของเฟ้อไปตาม เพื่อจะให้เป็นสิ่งที่ดีงามสมศักดิ์ศรีของธรรมแล้วพวกเราทั้งหลายควรจะปฏิบัติปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดี จะเข้ากันได้สนิทกับ พุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาของท่านผู้เลิศเลอ คือพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาที่เลิศเลอ ในโลกทั้งสามนี้กราบไหว้พระพุทธเจ้าทั้งนั้น ไม่มีใครจะเย่อหยิ่งได้เลย เพราะธรรมเป็นของเลิศเลอ พระพุทธเจ้าทรงครองธรรมอันเลิศเลอก็กลายเป็นศาสดาองค์เลิศเลอขึ้นมา ธรรมที่แสดงออกแก่บรรดาพี่น้องชาวทั้งหลายพุทธบริษัทสี่นั่น ภิกษุแต่ก่อนมีภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ได้ยินได้ฟัง สำเร็จเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาจำนวนไม่น้อย ตามหลักตำรับตำราท่านแสดงไว้ คือองค์ศาสดาเป็นคลังแห่งธรรมที่เลิศเลอ ทรงกระจายไปที่ไหนก็เป็นธรรมเลิศเลอ พระพรหมพวกบรรดาสัตว์ทั้งหลายให้ได้รับความยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานภายในจิตใจ รู้เนื้อรู้ตัวในการจะประพฤติตัวเป็นคนดีและรับละชั่วไปเป็นลำดับลำดาตามสายธรรมที่ทรงแสดงไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราได้นำธรรมนี้เข้ามาประดับตน ไม่มีอะไรจะสวยงามยิ่งกว่าธรรมประดับใจ ประดับกายวาจาความประพฤติหน้าที่การงานเมื่อมีธรรมเข้าแทรกแล้วสวยงามทั้งนั้น ถ้านอกจากธรรมแล้วกับกิเลสที่ตัวสกปรก จิตเปื้อนที่ตรงไหนนี่ <coughs> ต้องได้ชาได้ล้างกันเต็มเหนียว โลกเขารังเกียจกันในสิ่งสกปรกทั้งหลายจะเข้ามาแปดเปื้อนร่างกายนี้เขารีบเช็ดรีบล้าง แต่กิเลสเข้าพัวพันกับจิตใจวันยังค่ำคืนยังรุ่งไม่มีใครสนใจจะชำระล้าง ให้เป็นของสะอาดขึ้นมาบ้างเลยนี่เสียตรงนี้ละ พวกเราชาวพุทธให้นำธรรมนี้เข้าไปชำระล้างจิตใจ ให้อยู่ในความพอเหมาะพอดีจะมีความสุขสุขหัวนอนได้สะดวกสบายบ้างพอประมาณ ถ้ามีธรรมเข้าตรงไหนจะมีความพอดี มีความสุขเข้าที่ตรงไหนถ้ากิเลสเข้าตรงไหนหาความพอไม่มี โลกจะตายอยู่ทุกวันนี้เพราะความดีดดิ้นไปตามกิเลสตัณหานั่นแหละ ว่าที่ไหนก็ว่าเจริญเจริญมันเจริญลมๆแรงๆหาความสัตย์ความจริงไม่มีก็คือกิเลสหลอกโลกทั้งหลายนั่นน่ะ หลอกเป็นลมๆแรงๆ หรือความอยากที่เป็นไปตามกิเลสนั่น มันก็อยากไม่พออยากทุกอย่างทุกอย่าง รับทานอิ่มแล้ว อันหนึ่งมันไม่อิ่มนะจิตดวงนี้ไม่เคยอิ่ม มีหิวโหยอยู่ตลอดเวลาคือใจดวงนี้ที่มีกิเลสเข้าครอบงำจิตใจ กลายเป็นใจที่รุ่มร้อนขุ่นมัวดีดดิ้นตลอด ถ้าทำแทรกเข้าไปแล้วจะมีความสงบร่มเย็นบ้างพอประมาณเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้อบรมจิตใจ เพราะจิตใจนี้ดีดดิ้นตลอดเวลาเนื่องจากกิเลสที่ตัวเป็นไฟอยู่ภายในใจ ไฟเจาะจี้จ่อเข้าไปตรงไหนจี้เข้าไปตรงไหนดิ้นทั้งนั้นดิ้นทั้งนั้นนอกจากคนตาย เผาทั้งหมดยังเหลือแต่กระดูกยังกลายเป็นเถ้าเป็นถ่านก็ไม่ดีดไม่ดิ้นนั่นคือคนตายแล้ว คนที่มีชีวิตอยู่นี้ถูกกิเลส จี้เข้าไปจี้เข้าไปจึงต้องดีดดิ้นทั่วโลกดินแดนไม่มีใครอยู่เป็นความสงบสุขได้ภายในจิตใจ สมบัติเงินทองเข้าของจะมีมากน้อยเพียงไร นั่นอยู่นอกว่าช่วยไม่ได้นะ ช่วยกิเลสที่เป็นฟืนไฟเผาไหม้สัตว์โลกนี้ช่วยไม่ได้นอกจากธรรมซึ่งเป็นน้ำดับไฟอย่างเดียวเท่านั้นช่วยได้ มันจะดีดจะดิ้นหอเหินเดิน เมฆไปไหนก็ตามถ้าธรรมได้จับเข้าไปตรงไหนจะสงบตัวลงไปลงไป ท่านจึงสอนให้อบรมจิตใจ ใจนี้เป็นสำคัญมากจนเจ้าตัวการครอบโลกธาตุมีใจเป็นผู้ปกครองทั้งนั้นเป็นใหญ่เป็นโตในโลกอันนี้และสุดท้ายก็เป็นบ่อยของกิเลสจนได้นั่นแหละ ถ้าไม่มีธรรมเข้าครอบครองถึงขอให้พากันมีธรรม คำว่าธรรมธรรมนี้ได้ยินแต่ชื่อแต่นามไม่เคยเข้าไปสัมผัสสัมพันธ์ภายในใจจึงไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความรู้เนื้อรู้ตัว ให้ฟิตตัวให้ดีขึ้นไปด้วยความตื่นเต้นในความดีของตนคือธรรมที่เข้าสัมผัสใจ ท่านจึงสอนให้อบรมจิตใจภาวนา ใจเป็นของเล็กน้อยเมื่อไหร่ ทุกทั่วโลกดินแดนก็มารวมอยู่กับใจ ใจจึงเป็นผู้แบกหามเรื่องกองทุกข์ทั้งหลายด้วย ถ้าใจนี้มีธรรมภายในใจก็ ธรรมนั้นประ ประคองจิตใจให้มีความสงบร่มเย็น สว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาก็ที่ใจนั่นแหละ ตัวมืดบอดที่สุดก็คือใจ ตัวจะสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาก็คือใจนี่เพราะธรรมชะล้าง ให้มีความสะอาดสะอ้านขึ้นมา ดังธรรมที่นำมาสอนโลกจนกระทั่งทุกวันนี้ออกมาจากใคร ก็ออกมาจากพระพุทธเจ้าผู้ทรงโลกวิทูสว่างกระจ่างแจ้ง ตลอดเวลาครอบโลกธาตุนี่ธรรมประเภทนี้แหละนำมาสอนโลก ไม่ได้เอาธรรมมืดบอดมาสอนโลกนะ เพราะโลกนี้มันมืดบอดอยู่แล้วเอาความสว่างไสวคือธรรม สอดแทรกเข้ามาสอนเข้ามาให้รู้ดีรู้ชั่ว และประพฤติตัวเป็นคนดี ละชั่วทำดีไปเรื่อยๆจิตใจก็สง่างาม ถ้าจิตใจได้รับธรรมเข้าสู่ใจแล้วจะสง่างามแม้จะเข้าไปอยู่ในสถานที่ใด ก็มีความสง่างามอยู่ในสถานที่นั้น เช่นพระท่านอยู่ในป่าในเขา ท่านภาวนาสงบเงียบเงียบนั่นท่านผู้ทรงอรรถทรงธรรมทรงมรรคทรงผล ท่านสง่างามอยู่ภายในภูเขานั่นแหละ โลกนี้ประดับประดาตกแต่งมีแต่จะให้สวยให้งาม ปลูกบ้านปลูกเรือนก็จะเอาไปแข่งชั้นดาวดึงส์เทวโลกนู่นพรหมโลกนู่น แต่เจ้าของมันต่ำอยู่แล้วไปอยู่ที่ไหนก็ เหมือนเอาศพเอาเมรุขึ้นไป ตั้งไว้หอปราสาทมีความหมายอะไรหอปราสาทบรรจุศพ จิตใจของเรามีความสกปรกจะอยู่ที่ไหนมันก็สกปรกอยู่ที่นั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงชำระจิตใจให้สง่างาม อยู่ที่ไหนงามหมดใจ ถ้าลงใจได้มีความสง่างามอยู่ที่ไหนสบายหมด ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับสิ่งใดไม่มีอะไรพอดีพอดียิ่งกว่าธรรมครองใจ ถ้าธรรมได้ครองใจสบายไปหมด มันหายกังวลไปทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จิตพัวพันอยู่ตลอดเวลานี่ก็เพราะกิเลสตัวยุ่งเหยิงวุ่นวาย ทำจิตใจให้เดือดร้อนขุ่นมัวตลอดหาความสุขไม่ได้เพราะท่านจึง อบรมสอนให้อบรมจิตใจเฉพาะอย่างยิ่งการภาวนาศาสดาองค์เอกของเราตรัสรู้ขึ้นมาด้วยการภาวนา พระสาวกทั้งหลายที่เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเรานี้ก็ เพราะการภาวนา ท่านสง่างามขึ้นมา ธรรมนั้นสง่างามขึ้นมากับผู้ที่ภาวนา พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นคือคลังแห่งธรรม ท่านสง่างามนำไปสอนโลกโลกก็เลยรู้ดีรู้ชั่ว รู้หนักรู้เบาทำจิตใจของตนให้มีความสง่างามไปตาม ธรรมท่านที่สอนไว้ก็ค่อยเป็นคนดีคนดีเป็นคนมีราคาราคาบ้าง เวลานี้เราได้ถามดูตัวของเราบ้างหรือไม่ว่าเรามีราคาราคาได้ตัวพอที่จะพึ่งเป็นพึ่งตายได้บ้างหรือไม่ หรือมีแต่ความดีความดิ้นหาจุดหมายปลายทางไม่มี ดีดิ้นไปไหนก็ลงฟืนลงไฟเผาถูกเผาไหม้ตลอดเวลานั่นคือกิเลสหลอกสัตว์โลกให้ดีดให้ดิ้นดิ้นไปไหนดิ้นไปไหนก็อยู่ในข่ายแห่งกิเลสพัวพันตลอดเวลาหาความสุขไม่ได้นะ ให้พากันอบรมจิตใจให้มีความสงบเย็นใจ เฉพาะอย่างยิ่งจิตตภาวนาเป็นสำคัญมาก ในพุทธศาสนานี้จะเด่นอยู่ที่จิตภาวนาของผู้ปฏิบัติธรรม ในตำรับตำราท่านก็แสดงเข้ามาที่หัวใจเราเพราะหัวใจมันมีแต่ฟืนแต่ไฟ โรคทางใจนี้เป็นโรคเรื้อรังมาตั้งกับตั้งกันคือโรคกิเลส เอาธรรมเข้าไปชาล้างให้มีความสงบร่มเย็นผ่องใสขึ้นมา ใจจะมีความสงบเย็นและผ่องใสขึ้นมาอยู่ที่ไหนค่อยสบายสบาย เมื่อชำระล้างมากเข้าเท่าไรใจยิ่งมีความสง่างามขึ้นโดยลำดับนี่จิตตภาวนาทำคนให้มีคุณค่าทำหัวใจของเราให้มีคุณค่ามีราคาขึ้นมาเพราะจิตตภาวนาเป็นสำคัญที่สุด ด้วยเหตุนี้เองศาสดาองค์เอกจึงประทานธรรมะ โอสถอันนี้ไว้สำหรับรักษาโรคกิเลสตัณหาภายในใจนั้นให้สงบเย็นลงไป ด้วยจิตตภาวนา คำว่าจิตตภาวนานี่เป็นของเล่นเมื่อไหร่ให้จิตได้รวมลง ให้เห็นในหัวใจของเราดูที่แต่ละดวงละดวง ทั้งวันวันนั้น จะมีความกระยิมยิ้มย่องอยู่กับผลของตนที่ภาวนาได้รับความสงบร่มเย็นนั่นแหละ แม้กาลเวลาจะผ่านไปแล้วแต่อารมณ์แห่ง จิตใจที่ได้รับความแปลกประหลาดอัศจรรย์ในเวลาภาวนานี้จะ มาสัมผัสสัมพันธ์อยู่ที่ใจของเราให้มีความเอิบอิ่มทั้งวันทีเดียวนี่ นี่แหละสมบัติของธรรมเป็นสมบัติที่เลิศเลออย่างนี้ใครสัมผัสเข้าไปแล้ว มีความปีติยินดีเอิบอิ่มตลอดเวลาเพียงสมาธิเท่านั้นก็พอใจแล้ว จิตที่เป็นสมาธิรวมลงในเช่นอย่างเรานั่งภาวนาในคืนวันนี้จิตรวมสงัดเงียบไม่มีอะไรคิดปรุงกวนใจ มีแต่ความสง่างามของใจเท่านั้น ใจจะแสดงความอัศจรรย์ขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจน ทีนี้เมื่อใจผ่านเรื่องนี้ไปก็ไปค้าเข้ากับเรื่องกิเลสตัณหาเป็นฟืนไฟเหมือนโลกทั่วๆไปก็ตามแต่อารมณ์ของใจที่ ได้อาศัยความอัศจรรย์แห่งธรรมในเวลาตนภาวนานั้นแม้จะเรื่องจะผ่านไปแล้วก็ยังมีเป็นอารมณ์ ให้อบอุ่นภายในใจทั้งวันนะไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนี่แหละธรรมสมบัติ เนี่ยเข้าได้ถึงใจแล้วเอิบอิ่มไม่มีคำว่าเฟ้อ มีแต่ความเอิบอิ่มตลอดเวลาให้พากันอบรมจิตใจให้ได้รับความสงบร่มเย็นบ้างนะเราชาวพุทธ ไปที่ไหนที่ไหนก็มีแต่กิเลสฉุดลากไปต่อหน้าต่อตาทั้งเขาทั้งเราไม่มีใครอายใครเพราะใครก็กิเลสเต็มตัวเต็มตัวกิเลสไม่เคยอายใครทั้งนั้นแหละนี่ถ้าสายตาของธรรมดูแล้วดูแล้วมันดูไม่ได้นะ เหมือนบ้าดีดดิ้นอยู่ทั้งวันทั้งคืนแล้วดีดดิ้นด้วยทนงตนว่าเราดีนั่นน่ะไม่ใช่เล่น ดีดเพื่อนั้นดีดเพื่อนี้ หรือว่าเป็นของดีของดีเลยสายตาของธรรมจับเข้าไปแล้วมันเหมือนบ้ากันทั้งโลกนั่นแหละ โลกอันนี้โลกบ้ากิเลสตัณหาโลกพาดีดพาดิ้น โลกตื่นเงา ความสุขความเจริญไม่ทราบอยู่ที่ไหนพากันตื่นเป็นบ้ากันไปอย่างนั้น นี่กิเลสหลอกสัตว์โลก ธรรมมีในใจจับดูนี่มันรู้หมดนะ อืม ท่านผู้ที่บริสุทธิ์พระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลาย ดูสัตว์โลกนี่แบบที่ว่านี่แหละ เหมือนดูคนบ้าอืม ไม่ได้เป็นเหมือนคนดีนะ มันเหมือนบ้าแล้วหยิ่งไปด้วยคำเป็นบ้าของตัวเองอีกด้วยไม่ใช่ธรรมดานะบ้านี้บ้าหยิ่งตัวเองไปที่ไหนก็หยิ่งหยิ่ง หยิ่งยศหยิ่งลาภหยิ่ง ความสรรเสริญเยินยอหยิ่งฐานะสมบัติว่ามีนั่นมีนี่ตัวเองไม่มีอะไรก็ไปอาศัยเขาไปเกาะเขาแล้วก็ไปหยิ่งกับตัวเองนี่นี่ก็บ้าตื่นลมตัวเอง ทำเข้าสู่ใจแล้วไม่ต้องมีอะไรเข้ามา เพิ่มเติมพอตัวพอตัวนี่ละธรรม สมบัติคือธรรมภายในใจแล้วไม่ต้องไปหาอะไรมาเพิ่มเติมหากเป็นความกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ภายในจิตใจให้ท่านทั้งหลายหาสมบัติอันนี้เข้าสู่ใจความมีความจนมีได้ด้วยกันในโลกนี้เป็นโลกอนิจจัง เป็นโลกกฎแห่งกรรมต้องเสวยไปตามมีตามเกิดของตนที่สร้างมามากน้อยเป็นธรรมดาแต่ยังไงขอให้สั่งสมจิตใจของตนเข้าสู่ธรรม สั่งสมธรรมเข้าสู่จิตใจแล้วจะมีความสง่างามความทุกข์ความจนก็ทราบว่าทุกข์ว่าจนเราเกิดมาจากท้องแม่ที่แรกเราก็มีตัวร่อนจ้อนมาเราไม่เห็นมีสมบัติเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์มาจากไหนมาประดับประดา เราก็มีตัวของเรากับกรรมของเรานี่เท่านั้นแต่เวลาออกมาก็จะกระจาย ทั่วโลกดินแดนเลยเลยเป็นบ้ากันกันไปหมดทั่วโลก เรามีแต่ตัวของเราเวลาตายแล้วก็มีแต่ตัวเท่านั้นแหละไป มันเขาไปส่งเสียที่เมรุเท่านั้นแหละไปถึงนั้นแล้วตั้งคนกันโลเลโลเล ไม่ทราบผู้ตายแล้วไปไหนนะบางรายลงนรกลงอเวจีก็มีที่จะไปสวรรค์ชั้นพรหมนี้มีน้อยมากไปก็ขนกันลงนรก บาปกรรมละขนลง แล้วก็ไปส่งกันแล้วก็กลับมาไม่เห็นได้เรื่องได้ราวดูหัวใจตัวเองจะรู้เรื่องทันที ตายแล้วใครจะส่งเสียหรือไม่ส่งเสีย บุญกุศลหรือธรรมมีภายในใจแล้วภูมิใจตลอดเวลาถึงกันเวลาแล้วก็ดีดพับเดียวไปเลย นั่นคนมีบุญตายเป็นอย่างนั้น ต่างกับคนมีบาปเวลาจะตายนี่ทั้งดีดทั้งดิ้นหาสติสตังไม่ได้ตกที่หลับที่นอนตกเตียงมันไม่มีสติตายไปด้วยความไม่มีสติแล้วก็จมไปเลย คน มีบุญมีกุศลมีสติสตังถึงการเวลาตายตายเหมือนโลกทั่วไปแต่จิตที่มีธรรมภายในใจมีที่ยึดที่เกาะอาศัยธรรมนั้นไปเป็นตัวของตัวไปเลยทีเดียว สะดวกสบายพากันจำให้ดูความเป็นอยู่ของตัวเองมันดีดดิ้นไปทางไหน อืม ถ้าดูตัวเอง พอเข้าใจแล้วจะรู้จักวิธีปฏิบัติตัวเองคติที่ไปของคนมีธรรมจะไปสุขโต เป็นความสุขสบายอยู่สบายไปสบายอยู่ที่ไหนสบายหมดเรียกว่าสุขโต แต่ทุกขโตนะอยู่ที่ไหนเป็นทุกข์ทั้งนั้น นี่บาปกรรมมันทำให้โลกเป็นทุกข์บุญทำให้โลกมีความสุขให้พากันสั่งสมความดีนี้ไว้ให้ดี เราเกิดไม่ท่ามกลางพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิศเลอแล้วสมควรที่จะน้อม ศาสนาเข้ามาสู่ใจเป็นเครื่องประดับใจของตนให้มีความอบอุ่นก็ยังดี จะได้ยิ่งมีความเลิศเลอภายในตนเองแล้วนั่นภูมิใจที่สุด ให้พี่น้องทั้งหลายจดจำเอาไว้นะวันนี้ก็เทศเพียงเท่านี้แหละพอเป็นคติเครื่องเตือนใจ ทุกวี่ทุกวันมักจะได้เทศทุกวันไม่มากก็น้อยให้ยึดไปเป็นคติเครื่องเตือนใจ ในวาระสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรปีใหม่ ให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญในปีต่อไปนี้ พร้อมทั้ง <coughs> ธาตุทั้งขันธ์ให้มีความสุขกายสบายใจใจให้มีความสุขความสบายไปด้วยอรรถด้วยธรรม แล้วก็จากนั้นผลทั้งหลายก็จะเป็นที่สมหวังของบรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกัน การแสดงธรรมย่อๆนี่ก็เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเทอญ